สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม นะครับสำหรับเช้านี้ก็ ไปแล้ว อยู่ที่ปั๊มก๊าซนะครับท่านผู้ชม ไซโนทัศนะครับนี่ไซโนทัศ12 ล้อครับโอ้ไปลากไปโค้คือแห้งดีแต่ว่า นะครับนี่ตอนนี้ก็ เมื่อคืนก็มานอนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม เมียซักผ้าเลยตื่นขึ้นมาซักผ้านะครับ นอนอยู่นี่ก็ ตอนนี้ก็สายแล้วแหละนะครับเดี๋ยวปั้นเนี่ย จะไปเลยนะครับก๊าซก็เติมแล้วเมื่อคืน นะครับ ไม่ยังลง
อยากกินขนม
ดึงเบรกมือขึ้นนะ เบรกมือมันหลวมดึงอีกทีนึง พอ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเต็มแล้วล่ะนะ เอาอันกระจกขึ้นเปิดแอร์เลย ปิดประตูเลยได้เก็บผ้า นี่ครับก็จะ ออกเดินทางนะครับ ตื่นแล้วก็ล้างหน้าล้างตา ซักผ้าครับ ว่าไปซักพุ่นก็ได้อ่ะ ก็ มานอนอยู่นี่ตั้งแต่ตี 2ตี 3บ่วะ ตีไหนบ่ได้เบิ่งนาฬิกา รู้แล้วว่าเด็กอยู่อยากนอนว่า เป็นว่าจังให้จอดว่าให้จอดผมแอบเอาเลย บ่ไหว <laughs> เอา นะครับก็จอด นอนตื่นขึ้นนี่ไปนอนเต็มอยู่แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็สวยแล้ว3 โมงแล้ว เบิ่งทะเบียนรถพูนนะครับ สูงๆหมด ตอนนี้ก็จะเป็นรถสมพิษนะครับเป็นแป้ง ลูก50 กิโล เอาวันเบิดเราไหม ยังเหลืออยู่พี่อีกตัวนี้ไหม เดี๋ยวเราไปตากกันต่ออยู่ที่ ท่าเรือคลองเตย นะครับเพราะว่าไป ลงคลองเตยครับแต่ว่าเป็นลงวันจันทร์ ก็เลยแล่นเล่นแล่นหัวไป อยากแล่น เลี้ยงกาดไม่เลี้ยแล้วครับ นี่ครับแป้งจัมโบ้นะครับได้ขึ้นนะครับเมื่อวาน นี้ไปกันทุกไทยนะครับได้ใส่เสย เนี่ยเตรียมการไปนอน เตรียมไปนอนนะครับทั้งน้ำทั้ง อย่างละเตรียมไป นะครับ แป้งก็ยังกันที่ ดุ้งออกกันวะ ใช่ไหม มันยุ่งออกลูกลัง ทั้งนี้ก็เป็นลมไปทางคน ก่อนออกเดินทางครับก็ ไม่มันนะ <laughs> เห็นไหมครับ เห็นลวดเลย นะครับ มันกินยางครับผม เห็นกับตามันเถอะ ครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ เดินทางกัน หลังจากก่อนที่ออกเดินทางเขาก็เบิ้ง ล้อรถเบิ้งอะไรโอ้ยเพื่อนรถอัน รถเจ้าอีกคันหนึ่งเนี่ย
ไปซ่อมอยู่เมืองแม่
เอารถเจ้าซ่อมเดี๋ยว เลยเดี๋ยวเอาคันนี้มาล่องเอารถว่างเดี๋ยว
มันจะมีคนขับแล้วเราเลยเห็นมาขับขาเชื่อ
โอ้หนึ่งวันว่างพี่น้องล้อเสียบไหลด้วยเนี่ย <laughs>
มีเราได้คนแล้วแต่ว่าขับขาขนาดนี้ชื่อเราเลย
โอ้เอารถไปเค็ม
เนี่ย
รถไปอย่างก็ได้เค็ม
เขามาถอยต่ำมาผิดว่า
โอ
ทั้งกระจกมันเปียกทั้งกัน
้
ข้างทางล่างมันเปียกไงครับ
มันบ่งามมันบ่งามมันมาเลยไปจัดมาไหมนะ
เนี่ย
เหลือ <laughs> ไปเอาขี้เล่นท่าครับผมอีพาลูกพาเมียไปหากินข้าวข้างล่างหมดแหละ
ครับ
นึกว่ามันรถว่างพี่น้องดีใจเบิดก็เลย บอกเก้านะครับ วิ่งงานด้วยกันนะครับกับบริษัทสมพิษ ก็เข้าเจ้าได้คนแล้วครับ
คนนี้ก็ว่างใครปะ
ให้ไปให้มาไหม ไปกอกไว้แล้วก็เอาอันไว้หมองไหนมันพอเป็นได้เฮีย
มัน มึงมัน
เป็นอะไรลูก โอ้กินข้าววันนี้พอ โอ้น่ะ
อยากกินกล้องสีแดงอยู่เนี่ย
โอ้โห โอ้มันนี่ป้าประกอบให้ ได้ตัวอย่างนี้ นะครับดู ของน้ำเซเว่นนะพี่น้อง39 บาทบ่
อัน กุจี
เดี๋ยวป้าประกอบให้เอาใส่ถุงไว้ก่อน อันละ39 บาทพี่น้อง เบิ่งแนวมันได้เมื่อคืนนี้มันได้ หมวกไอ้อีหยังอะหมวกทหาร <laughs> มักกักรถถัง วันนี้ป้าจะพาไปถ่ายรูปกับรถถังโอเคไหม ไปไหม ไปใส่ชุดทหารก่อน
นับบังบัง
ไอ้ปังปังอยู่ไหน
นับบังบัง
ฝากคือมันเด้อ
นี่นับบังบัง สองอันนี้
นะครับก็จะ เดินทาง ไปท่าเรือคลองเตยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปกันไป นะครับเราเดินทางไปด้วยกันครับ มองนี่นี่ก็ถือว่านอนได้นะครับถือว่าเป็นปลอดภัยนะครับ คือโจรผู้ร้ายให้กับมวยผมว่าในนี่บ่มีนะครับ นอนได้แบบ ปลอดภัย เพราะว่าคือบ่มีผู้ใดมาเอาที่ผมจอดอยู่กลางปั๊มวันเนี่ยถือว่ากลางปั๊มเลยนะเนี่ย <laughs> ออกมาอย่างนี้นะ แต่ว่าหม่องอื่นผมก็บ่รู้กันนะครับคือผมมั่นใจตรงนี้นะครับ ถ้าเลยโคราชมาก็แม่นหม่องนี้เท่านั้นนะครับที่ผมจะจอดนอน ปั๊มนี้เท่านั้น
จังกินลูกมันม้วนอยากกินขนมมันเนี่ย
เดี๋ยวพากินข้าวก่อนนะพาไปซื้อปลาใหญ่ นะครับ
ไปหอบคุณบ่มี
นั่นไปแล้ว
ป้าป้าแม่อุยุใส่
ไปกรุงเทพ
ฮะ
เอาพาแม่อุ้ยไปกรุงเทพพาแม่อุ้ย
อ๋อแม่อุ้ยไปกรุงเทพไงลูก
กับมันอันถ้าว่าไปกรุงเทพนะมันเรียกว่าแม่อุ้ย
แม่อุยไป เจ็บ ลูก
นะครับ
เจ็บมาก
เลยโคราชออกมากับมานอนอยู่ปั๊มนี่แหละพี่น้องนะครับ กลับอยู่ปากซองอีกหม่องหนึ่งนอนได้ นะครับ ก็ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมแหละครับ แต่ว่าเขาเรียกมองเอาล่ะคิว เขาก็เรียกเบิ่งมองไหนปลอดภัยเขาก็นอนมองนั่นแหละพี่น้องนะครับส่วนผมก็ส่วนตัวผมเองนะครับก็ชอบตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็น ที่นอนแบบ ปลอดภัยอะท่านผู้ชมผมไว้ใจวางเลยเนาะ นี่ครับแล้วก็จะเดินทางต่อครับตื่นเช้ามานะครับไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม มองนี่ มันแมนมันมีร้านค้ามันก็ ห้องน้ำห้องทาเนาะพี่น้อง ถือว่าสะดวก ถือว่าสะดวกแล้วกัน นะครับ ตื่นขึ้นมากะ ขันเอามาเป็นครอบครัวจริงๆอะ อย่างที่เราลูกเมียก็ได้อาบน้ำอาบทางนี่นะครับกับมันก็ ดีไปอีกแบบนึงเนาะ นะครับหิวข้าวแล้วเขาก็ตื่นแล้วอาบน้ำเตรียม อาบทาเรียบร้อยเขาก็ ไปลงไปกินของลังต่อนะครับซื้อของเตรียมตัวที่จะไป ค้างแรมนะครับไปพักแรม ก็คือค้างคืนนะครับ อยู่ที่ท่าเรือคลองเตย
บอก FC มุกทหารนะ
<laughs> ผมเงินหลาย ว่ามันสิให้ได้หมวกแล้ว ว่าให้ว่าอยากให้ใส่ให้ว่า
ผักไหล
หมวกหลายอ่ะ อังคิวจะเป็นทหารเหรอลูก จะเป็นดอกให้งานนี่มึงอ่ะ <laughs> บ่เป็นแท้ๆยังก็ยังว่า ยังก็ บ่อยากให้เป็นดอกพี่น้องมันลำบากครับ โอ้โหมีน้ำด้วย <laughs> ไปซื้อเอาชุดหนึ่งเลยขึ้นเนี่ยในเซเว่นน่ะ บ่ได้ก็บ่ยอม
เอามันทั้งรู้เลย
นะครับนี่ตอนนี้ก็จะลงมอ TPI นะครับลงมอพระใหญ่หน้าพระใหญ่นะครับ มาอย่างที่ก็เห็นหลายอันหลายอย่างที่พี่น้องนะครับ อยู่บ้านอยู่ซองซื่อเขาก็ได้ก็สบายไปอีกแบบนึงนะครับมีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับอยู่ที่บ้าน ส่วนตัวผมแล้วชอบอยู่ที่บ้าน <laughs> ถ้าว่า มันมีภาระหน้าที่ครับคนเฮานะครับต้องออกจากบ้าน นะครับ มันต้องออกจากบ้านครับ เพื่อมาอยู่หากินเนาะ โอ้เจ้าว่าบ่มีผู้ใดอยากหนีจากบ้านหรอก แต่ด้วยภาระและหน้าที่มันต้องหนีครับ <laughs> หนี้สินมันลุ่มเล่า เมื่อคืนนี่ลงหม้อกลางดงมาก็เจ้าเห็ดทั้งกันโอ้ตกใจครับ เหยียบเบรกคิ้วปุ๊บเลยซึ่งอยากนอนน่ะ นี่มันแค่จื้อสันเนาะ นะครับก็ สำหรับตอนเช้าก็มีแค่นี้นะครับนะมาฝากมาต้อนกัน นะครับ ไม่มีอะไรมากครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ คอยสู้คอยเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับกับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ผู้ใดที่ คิด ที่สิก้าวขึ้นมานะครับ มาอยู่ในแบบ ชีวิตของรถล่องนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับพยายามเข้าไป มันบ่เกินเอื้อมดอกนะครับ ส่วนผมก็จะพยายามต่อไปนะครับ สู้คือกันครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ